ขยี้ตารัวๆ ภาพล่าสุดน้องพายุ ไปทำอะไรมา ตัวจะเท่าคุณย่าแล้ว เป็นการเป็นงานจริงๆ ลูกชายบ้านนี้สำหรับฝาแฝดอย่างน้องสายฟ้าพายุ ลูกชายคุณแม่ซุปตาร์อย่างชมพู่อารยาที่นับวัน ก็เริ่มโตเป็นหนุ่มเข้าวัย4 ขวบแล้ว แต่ยังน่ารักน่าเอ็นดู เป็นที่รักของแฟนคลับทั่วบ้านทั่วเมือง จะเห็นได้ว่าเวลาที่แม่ชมมีภาพมีคลิปน่ารักน่ารักของลูกชายฝาแฝด ก็มักมี feedback ดีๆ ตอบกลับตลอด ล่าสุด เนื่องในโอกาสวันแม่แห่งชาติชมพู่นั้น ก็ได้พาลูกๆนำพวงมาลัย ไปกราบไหว้คุณย่าที่บ้าน พร้อมแชะภาพครอบครัวสุดอบอุ่น งานนี้ทำเอาแฟนๆแห่กดไลค์คอมเมนต์กันสนั่น เช่น น้องพายุโตเร็วมากแซงพี่สายฟ้าไปไกล แป๊บเดียวโตเท่าคุณย่าแล้ว แถมยังหน้าเหมือนกันอย่างกับแกะอีกด้วย นั่นเองล่ะค่ะ